สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ สวัสดีตอนเที่ยง นี่ก็ FC มาเยี่ยมน้องบุญชูนะคะญาติญาติ และก็เตรียมตัวจะเล่นเกมค่ะวันนี้ ขี้เกียจเนาะเด็กขี้เกียจ เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อกินแล้วก็อยากนอน กินอิ่มก็อยากนอนเนาะ
เอาสิ เบอร์อันนี้ก็ได้เบอร์เมตรนี่ ถ่ายรูป เพราะได้ถ่ายนาได้มาถ่ายรูปอยู่มันคือแบบ เออ
พอหมวกเดี๋ยวก็หลุดเด้อหมวกอ่ะหมวกยังไม่ได้ผูกเลยน่ะ
เอาที่
<laughs> อันนี้ก็เป็นญาติญาติอยู่ที่บ้านน้องนะคะ แต่งตัวรอบสองจะเล่นเกมค่ะวันนี้ เออก็เด็กขี้เกียจเนาะ เด็กดื้อไม่อยากเรียน จ้า ยืนหลับแล้วยืนหลับ กินอิ่มก็ต้องนอน
ใช่ยิงอย่างนะโอ้ยเคยชุด
ลิงโอ้ย
ผมยางเป็นเบียร์
สาวอุ้มกับพี่บัวแต่งตัวแล้วนะคะ แต่งตัวรอเล่นเกมแล้ว
ตาไหนเนี่ยตาไหน โอ้ยถอย
ยืดหลับยืนหลับ
โอ้ยกมินวะซีดูตัวช่วยดิ
กินอิ่มแล้วก็อยากนอน สาว จะพาไปดูสาวอุ้มกันค่ะ ไม่ทราบว่าสาวที่ไหนเนาะคืองามแต่ <laughs> เอา โอ้ยฮูละฮุกใหญ่กว่าเจ้าของ ไปแล้วไปแล้ว ออกมาบ่นี่ ออกมาบ่ แม่ลำพูนตัวใหญ่มากเลย
แต่งตัวมาหล่อมากครับ ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย ครับ FC ท่านใดอยากจะสนับสนุนควานช้าง อยากเป็นบิ๊กช้างควานช้าง ส่งมาที่ช้าง เอาเรามาดูครับเด็กไปโรงเรียนมาทำเป็นไหม
สาวอุ้มหิวน้ำแรง
โอ้โหออเดอร์ครับออเดอร์แคนตาลูปเข้ามาเรื่อยเลยโอ้
ถอยไปอีกวะถอยไปอีกวะ
น้องอุ้มบุญนี่
มันแฉะตรงนี้นะมันแฉะ
ยอดเลยนะฮะ
อุ้มบุญก็ยังกินน้ำอยู่ค่ะ
มาครับออเดอร์มาเรื่อยเลยนะผมจะอ่านออเดอร์ให้ฟังนะครับ ขอบพระคุณ FC ด้วยนะฮะ แม่นมเมืองทิพย์แคนตาลูป2ลูกครับ
หัดเล่นอยู่นะคะน้องบุญชู
การขาโชว์เท่มากเลย
<laughs> แฝดคู่แฝด พี่บัวกับบุญชูค่ะ
ความรักยากนัก4ลูกครับผม
โอ้ย
คุณความรักยาก
โอ้ยเนาะ
ลูกนะฮะ สนับสนุนน้องช้างได้เลยนะครับด้วยการซื้อแคนตาลูปนะครับ2ลูก100 บาทนะครับ คุณสุมาลีนี่เองนะฮะคุณสุมาลีแคนตาลูป4ลูกครับ
เอาเอา
โอเคครับผมเชิญเลยครับ
ตกลงช้างหมุน
แล้วก็
ช่วยช่วย
จีราภาครับผมแคนตาลูป2ลูกครับ แตงโม3ลูกให้บัวบานอุ้มบุญทองเพชร ได้ครับผม โอเคครับแล้วก็ให้พนักงาน1ลูกขอบคุณมากครับคุณวาสนาครับผม ไม่ประสงค์ออกนาม ไม่ประสงค์ออกนาม แคนตาลูป10ลูกครับ
เดียเดียเดีย เดีย เดียเดีย
ตอนนี้น้องๆช้างเล่นสงกรานต์อยู่นะครับพี่น้องฮะ คุณชูก็มาครับ กิจกรรมของเราวันนี้จัดขึ้นไวนะเพราะว่า
โอ้ยเนาะ
หมด FC ไปเที่ยวหมดนะฮะ เชิญเลยครับ ต่อมาครับผม ผลไม้ทุกเชือกนะครับจาก ฮะ
นี่เจไม่ชอบหรอก
แล้วมันได้อันนั้นเลย เดี๋ยว แคนตาลูปให้นาโน100ให้ควานช้างนาโน200
ดูครับดู
โอเคครับผมแคนตาลูป2ลูกครับ
อันนี้หล่อแบบ smart smart
คู่แฝดค่ะคู่แฝด
ที่ให้การ์ตูน200 บาทนะครับ
อย่านะอย่านะ
ผมจัด
งานยาวเท่ากันเลยนะ ไอ้ชูงาบานกว่า
ตอนนี้ก็สามารถซื้อแคนตาลูปได้เรื่อยๆนะครับก่อนที่ช้างจะเริ่ม นะครับ
เสียงมาก่อนค่ะ
อ้าวให้ช้างเล่นสงกรานต์น้ำก่อน
ไปใส่เดี๋ยวเราดาวแล้วดาว
โอ้เป่าเป่านี่ ลำพูนก็มานะแม่ลำพูนก็มา
แม่ลำพูนเก่งแท้
โอ้โห
สุดยอดค่ะสุดยอด
นะฮะ
เอ้ย เอาเลยเอาเลยบนสูงบน
แม่ลำพูนเรา
เอ้ยเอ้ยลำพูนเก่งเอ้
เอ้ย
เยาวภาครับคุณเยาวภาแคนตาลู 10 ลูกครับ
โอ้โห
ขอบคุณคุณเยาวภามากนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่ลูก50 ลูกนะ
เฮ้ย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 
หิวหรือยัง ฮะ หิวหรือยังกินก่อนครับ กินก่อนเหรอ
อ่าบัวบานกำลังไป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาเอาเอา
พี่บัวจะเอาคืนไม่ทันแล้วเข้าหมดแล้วค่ะ
แล้วก็แคนตาลูปอีก10 ลูกนะฮะ
พี่บุญบอกว่ามีอีกไหมจ๊ะ
จากคุณ
มีอีกไหมจ๊ะ
วัตนีโลโกกัมมุนา
มีอีกไหมจ๊ะ
วัตนีโลโกกัมมุนานะครับ คุณรัตดาวันนะครับอีก10 ลูกครับผม
วิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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 เหมือนพี่ตูน
เชิญเลยครับเอาอีก 10ลูกครับผม
วิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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 เหมือนพี่ตูน
ตอนนี้เหลือ 40 ลูกนะครับช้างจะได้กินแล้วนะครับ
วิ่งเหมือนพี่ตูน
ก่อนแสดงนะครับช้างจะได้กินแล้วต้องขอขอบคุณแล้วนะครับ ต่อมาครับคุณนวลจันทร์3
เป่าเร็วเป่า
ลูกครับผม
เป่า
เท่าไหร่ไปนั้นเท่าไหร่
เอาไหมเอาไหม
ครับเชิญเลยครับ จากในไลน์นะฮะและที่ขาดไม่ได้วันนี้นะของคุณพี่โสจีรา เดี๋ยว แกตอบไลน์มา
เอาไหมเอาไหม
ไม่ใช่นะครับขออภัยครับขออภัย
โอ้โหสาวอุ้ม
แกตอบไลน์มา ด้วยความเคยชินของเราไง เอากินน้ำอ้อยก่อนเพิ่มพลังครับกินน้ำอ้อยเพิ่มพลัง โอ้โหบัวบานครับ
เล่นทั้งน้ำเล่นทั้งคนค่ะเออเล่นทั้งช้างทั้งคนค่ะ
กินน้ำอ้อยเพิ่มพลังอยู่นะครับผม เล่นกันแล้วครับเล่นกันแล้ว
เอาแล้ว
ต้องขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ
ตาอูด เอ้ยพออูดนี่
ที่ร่วมกันอุดหนุนผลไม้วันนี้
ตกลงเต้นแล้วบ่นี่
นะฮะ
อันนี้คือเต้นอะไรใช่ไหม
พออูดก็ได้
ยังไม่เต้นอีกนะ
คุณแสนปื้มครับผมแคนตาลูป4 ลูกครับ แคนตาลูป4 ลูกครับผมขอให้พ่อควาน
ตาอุ้มรอไม่ไหวแล้วค่ะ
เห็นเจียวเส้น
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
อ้าว เมื่อวาน นะฮะเมื่อวานเหลือ เงินรางวัลอยู่ 1,400 บาทนะฮะเมื่อวานเหลือเงินรางวัลอยู่ 1,400 บาทวันนี้นะครับ ใครเต้นมันที่สุดนะฮะจะแจกเงินรางวัลอีกเช่นเคยนะครับ FC เอามาให้เมื่อวานยังไม่หมดนะ ต่อมาครับผม จากคุณ
เป่าเร็วเป่าเร็ว
อะไร
เป่า
อาตุมาลีนะครับ4 ลูกครับผมจากคุณอาตุมาลี
อังสุมาลี
ขอบคุณครับ
โอ้ยเนาะ
ต่อมาครับผม ต่อมาครับ ของคุณ ไม่ต้องแจ้งชื่อครับผม4 ลูกครับบัวบานหิวลูก บัวบานเริ่มหิวแล้วนะครับ
วันนี้สาวอุ้มเล่นน้ำก่อนเพื่อนนะคะ
พ่อบอกไม่ไหวแล้วพ่อ
เปียกหมดเลย
ไม่ต้องแจ้งชื่อนะครับ 4 ลูกนะครับโอเคเชิญเลยครับ
เออ
ต่อมาครับคุณ
โอ้ยโอ้ย
อะไรครับผม
8หน่วยสุดท้าย
เดี๋ยวไปลูกสุดท้าย
90
เหลือ10 ลูกโอเค เดี๋ยวเราก็หมดแล้วแหละ
เตรียมตัวจะแข่งนะคะ
เอาละครับเขาจะเต้นกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ
จะโชว์ความสามารถของแต่ละเชือกนะคะวันนี้
เดี๋ยวเราจะแนะนำนะฮะช้างแต่ละเชือกไปนะครับเดินมาเลยครับเดินมาเลย
อยู่นะคะยังกินอยู่
รักเชือกไหนชอบเชือกไหนก็ให้คะแนนน้องๆได้เลยนะคะ
ยังไม่แข็งบอก ใครช้างเชือกไหนนะครับที่เต้นได้มาที่สุดนะครับชิงเงินรางวัล200 บาท
ทองเพชรเล่นน้ำยังไม่เสร็จแล้วลูก
เชือกแรกคือน้องอุ้มบุญสวัสดีนะครับ
กิน
เชือกที่สองคือน้องบุญช
เสียงหูน่อยเร็ว
สวัสดีนะครับ เชือกที่สามคือน้องบัวบาน
ให้เสียงกระเป๋าให้เป่ากับเสียงเนาะ เอ้ย
เชือกที่สี่นะครับคือ
ลูกเอ้ยลูก
น้ำ
เจ๊
ไหลไม่ทันนะคะน้ำไม่มี
ลำพูนนะฮะลำพูน มาหน่อยลำพูน
นั่นเด้สายยางนั่นแม่ก็มันทั้งปีน้ำอะไรตัว
ลำพูนวันนี้สวยลำพูนวันนี้สวย ต่อมาครับผมน้องชื่นใจครับ ชื่นใจวันนี้สวยหน่อย ชื่นใจวันนี้จ้าเร็ว โอเค
โอ้เสียง
ต่อมาครับผมน้องทองเพชรครับผม ทองเพชรสวัสดีครับหน่อยเร็ว ทองเพชรทำเป็นไหม ไม่เป็นนะฮะน้องเราไปทำไม่เป็นนะครับ
เล่นอย่างเดียวค่ะ
อ่ะนะฮะเชือกแรกหมายเลขหนึ่งคือน้องอุ้มบุญเดินมาเลยครับเดินมาเลยเราจะประกวดนะครับประกวดแข่งเต้นนะฮะให้เวลานะครับเชือกละ10 วิเท่านั้นนะมีอะไรก็งัดออกมาเลย อ้าว
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นเลย 1 2เอ้า
เอาเก่งอยู่แล้วสาวอุ้มเก่งอยู่แล้ว
เพลงไม่มันเพลงไม่มัน
เอาคือ
เปิดเพลงใหม่ นี่เป็นสเต็ปของบอกนะครับหมายเลขหนึ่งของเรานะฮะ เต้นเตะคนปะเนี่ย เอาขอใหม่ขอใหม่ไม่ถึง10 วิเลย
ไม่ไหวแล้วหนูร้อน
เอาสวยสวยเต้นดีๆเต้นดีๆเต้นดีๆ
สาวอุ้มว่าหนูร้อนแล้ว
เอา ขี้ข้านแล้วสั่งเจ้าดิ เอาเต้นเลย
อากาศร้อนอากาศร้อน
เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
นางพุ่งนางพุ่งเต้นไม่ได้
เอาหนึ่งสอง
วันนี้คือขี้เกียจแท้
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เออ
ไอ้ยะ
อะชักแงกแงกชักแงกแงก
ไอ้ยะ
เอ้ย
ไอ้ยะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับหมายเลขหนึ่งครับผมเข้าร่มได้เลยหมายเลขหนึ่ง โอ้ยงอนแล้วหมายเลขหนึ่ง งอนแล้ว โอ้โหเสียงกันนี่เองหมายเลข2เข้ามาเลยครับ หมายเลข2คือน้องบุญชูแต่งตัวแบบแฟนซีมากเลยครับ
ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนา
เต้น10 วิเท่านั้นบุญชู
ยัง ครับผม
บุญชูเต้นเลยครับ
ขาเร็วขาเร็ว
เต้นเลยเต้นเลย
ขาก่อนเร็ว เอาโยกก่อนลูกโยกก่อนเร็ว
8 9 10
โอ้ยเนาะ
ครับผมน้องบุญชูเต้นได้หล่อมากเลยครับผม โอเคเข้าร่มได้ครับน้องบุญชู
ลูกชายค่ะลูกชายล่ะ
ลูกสี่ลูกเลยครับ บัวมาบัว หมายเลข2นะเมื่อกี้ ต่อไปครับผมหมายเลข3มาครับผมหมายเลข3เชิญเลยครับ หมายเลข3เป่า
เอาใครนะไปเมาหน้าผับ
หมายเลข3มา อะไรนะน้ำเมาเหรอ เอาหมายเลข3มาหมายเลข3
เก่งอยู่แล้วพี่บัวเก่งอยู่แล้ว ออกกำลังกายบอกค่ะ
เอาเริ่มได้ เอาควานเต้นด้วยแล้วควานเต้นด้วยโอ้โหแหม ผมว่าเห็นแววผู้ชนะแล้ว ไอ้ยาแล้วเพื่อเงิน200เขาลงทุน2 ล้านนะครับ
เบิ้งขาค่ะเบิ้งขา น่ารักมากเลยค่ะ
มัน โอ้โหโอ้โหโอ้
มันทั้งคนทั้งช้างค่ะ
มันมากฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
อะไรตายอย่างว่ากระเชือกนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สวยแล้วครับสวย
เอาวันนี้ครับขอสเต็ปขาหน่อยขอสเต็ปขาหน่อย
เดี๋ยวขาเร็ว นี่
โอ้โหขา
เต้นเลยดิ ยัง
เอาวิ่ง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 อ่ะบอกให้เต้นบอกให้เต้นเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย เอาวิ่ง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  วิ่ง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 โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีเลย
ทองเพชรทำอะไรคะทองเพชร
เอาต่อมาครับผมเจ๊ลำพูนมาเลยมาเลย
ทองเพชรนอนโชว์
เอาเจ๊ลำพูนมา โอ้โหประกาศสักดาวนะครับมาเลยมา
ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ